อืม แม้นพระจันทร์ยังไม่งามเท่าเธอนี้ แม้นระพีมิอาจสู้มิอาจสู่ความน่ารัก ขอเพียงเธอปรากฏกายเพียงสักพัก ย่อมประจักษ์แก่หมู่คนชนทั่วไป โอ้ โอ้ ก็แบบมาเป็นกลอนอีกแล้ว มาเป็นกลอนแบบนี้ก็ต้อง ต้องเขินนะคะ มาเป็นกลอนแบบนี้เขินเลยค่ะ เขิน <laughs> ตอนที่สองเลยนะ อะไร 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 คิดไปเองคิดเอง มีอีกเปล่า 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 เฮ้ย หมดแล้ว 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 ของคุณสายฟ้าหมดแล้ว แปลดวงจันทร์ยังไม่งามเท่าเธอ ดวงอาทิตย์ยังไม่อาจสู้ความน่ารักของเธอ เพียงเธออยู่ต่อหน้าหมู่คน หมู่คนแล้งไซ ย่อมประจักษ์ว่าเธอนี้มีความงดงามมาก เอ๊ะ งดงามมากมาย เช่นอุปมา โอ้ สุดเก่ง เก่งมากค่ะ เก่งมาก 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 สุดยอด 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 เพลง เพลงอะไร